ก็สวัสดีค่ะวันนี้ มาแปลกหน่อยนะ ผมต้องมาเล่นในคอม เพราะว่าจะพาทุกคนมาเล่น demo กันนะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนมองไม่ค่อยเห็นก็ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปลให้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น save ที่ผมเล่นก่อนแล้วกันนะ หรือว่าผมจะไม่แน่ใจว่ามันจะลบ save หรือเปล่า อ๋ออันนี้ลบ save
ปิดทำไม
เอาละมาเป็นเหมือนที่ฉันเป็นแล้วกัน วันนี้ผมจะขออนุญาต ผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่าจะเล่นให้ทุกคนได้ดูแบบเต็มชัดจอไหม โอเคนะครับ ผมจะพยายามเล่นหนึ่งมือแล้วกันนะ ให้มันถนัดอะ ห้องล็อกห้องนี้ห้องล็อก
ห้องนี้จะมี E อยู่นะ
ห้องตรงนี้ถ้าเกิดคนได้ยินเสียงขอโทษด้วยนะ
เสียงดังมาก
คานคือ control ใช่ไหม
โคตรดังครับผม
นี่คานคือ R ค่ะ R ก้มลงคือ S โอเค เข้าใจละ อาจจะมีระบบขัดข้องเกี่ยวกับชิปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย มาฉากเดิมที่เคยมีใน trailer ไอ้มันเดินเองนะ หลังจากตรงนี้ไปเราต้องวิ่งเองละเดินเอง ฟิวห้ามตาเด็ดขาด อู้มันจะไม่โอ้โหตกใจหมดเลยครับทุกคน ไม่ทุกคนหันด้านหรือเปล่านะเอสเตอร์ทำให้พวกเราไม่หลับอีกแล้วนะ ขอโทษแป๊บขอโทษโอเค ไม่น่าจะ เอาล่ะ และ ทำให้พวกเราตื่นอีกแล้วนะ ฉันก็แค่ฝันร้ายอันเดิมๆไป อีกครั้งหนึ่งอ่ะ อ๋อก็พวกเรารู้นะว่าเป็นไรก็เพราะแกไอ้เพราะเธอบ้าไง ไม่ฉันไม่ได้บ้าหรอกนะ เอาละมีของให้เด็กๆมา ซุกซนอีกแล้ว ของเล่นใหม่ ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอก mr.hop น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ปิดเองอีกแล้วเนี่ย
ไม่อยาก คิดแค่นี้ก็ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ไม่ต้องกลัวไปไหนเลยโอเคของเล่นใช่ไหมฉันตั้งชื่อเจ้าหมอนี่ว่าเป็นมิสเตอร์โบ ส่วนฉันมิสไต คุณเสีย มิสส่วนฉัน mr.hop มิสฮอป mr.hop playhouse 2 demo เกมคิกก็ไม่อยากเล่นแล้ว Hide and Seek ครับผมซ่อนแอบเล่นแล้วเคยเล่นแล้ว อันนี้ ผมเล่นแบบนี้ได้แต่สำหรับผมไม่แน่ใจว่าผมจะแบบนี้บางครั้งนะครับผมก็ โอเค Objective ก็คือเรานะครับผมกดแท็บเพื่อ Objective นะครับว่าให้ตามมอลลี่ไปนะครับ มันจะมีเป็นเหรียญด้วยผมไปดูมาแล้วเป็นเอ็กต้านะครับ ผมเคยเล่นโหมดไฮแล้วก็เคยดูพี่เขาเล่นนะครับผม
ตอนวันที่ผมอัดนะครับคนอังกฤษมันเขาสามารถเล่นตัวเต็มได้แล้ว
ถ้าเกิดไม่เจออะไรเดี๋
Finally.
ยว ผมจะ
You want to play hide and seek with us?
skip ให้นะ เพราะเราจะเล่นซ่อนแอบกัน
Be fair.
มันไม่แฟร์นะอะไรแบบนี้
You can see SK's big head from anywhere.
อ่ะฮะ
Are so funny, Molly.
นั่นแหละดี
Don't forget to follow.
โอเค มันอาจจะมองไม่
You go find the lift.
ค่อยชัดนะครับ เพราะ ว่า
We will hide in the library.
ในคอมที่ผมมองมันโคตรชัดเลย แต่ตอนที่ผม ทุกคนขอโทษ โคตรมองยากเลย โอเค ให้ทุกคนนะครับผมไปเอาออเดอร์มาได้โปรดลิฟต์มันยังใช้มันไม่ได้จากอะไรใครนะจะไม่ได้จากเบฟครับผม
เบฟ
โอเค
3,
2 1
2 1 ฉันจะไปแล้วนะ
Coming,
เอา Mr.
ready or not.
Hop ไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
You wait here.
เฮ้ๆไป Tab เพื่อ objective ใหม่ก็นั่นก็คือเล่น hide and seek ครับผม มันจะมีระยะในการบอกด้วยว่าเราจะเล่น hide and seek ตรงไหนได้มั่ง แป๊บนึง ขอตั้งก่อน โอเค ให้กดไปที่ใกล้ๆให้เรายังอยู่ใกล้ๆกับสิ่งของแล้วก็ให้กด E ครับผม พอดีมันจะไปต่อ โอเค โอ้ยไอ้แมลงวะ โอ้ยหนังสือจะหล่น โอเค ไปตรงนี้ ไอ้ Mr. Hop ไปล่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก่อน ไม่แฟร์
Fair.
ฟิว ฟิวตัวตะโตตะตะตะ
As usual, I was the best at hiding.
เห็นไหม ฉันเป็นคนที่ซ่อนเก่งอ่ะ
Don't think you're allowed to
มันไม่แฟร์นะที่ว่าสามารถเปลี่ยนที่แอบได้นะ
from playing with a cheat.
โอ้ย
A cheat?
พวกเรา
You two are lucky I ain't even playing with you right now.
หา พวกเรา อ่ะได้เล่นกันก็ดีแล้ว นะฮะ
Can we please keep the noise down?
ได้โปรด เงียบเงียบหน่อย
Don't you know this is a library?
ในห้องนี่ในห้องสมุดเข้าใจ ไหม
Yes, Miss Beverly.
โอเคเข้าใจแล้วครับมิสเตอร์ปี
Children.
ไอ้พวก เด็ก
It's not like anybody else is.
เฮ้ยพวกเราไม่รู้ว่า
We can go somewhere else. I'll go get Mr.
เดี๋ยวฉันไปเอา Mr.
Hop.
Hop ก่อน ใช่แล้ว Tab ไม้ครับผม ไปเอา Mr. Hop มันเอายากจริงๆเพราะหนังสือเนี่ยบังผม โอเค โอเค โอเค
Oopsie, I must have left you too close to the edge.
อ๋อ ขอโทษ อีกละ ผมต้องจับอะ เฮ้เฮ้ อย่าคิดว่าฉันนั้นจะโง่นะ <gasps> มิสเตอร์ฮับ หายไปแล้วน่ากลัวจัง ตื่นติ้นติ้นติ้นตื่นติ้นติ้นติ้นตัง นี่คือกลับมาตอนที่ผมเล่นเลยนะเนี่ย เอาหน้าจอผมค้างแล้วไง โอเคอะไรเนาะ ตรงนี้ก็คืออย่าให้มันเสียงดังเกินไปนะครับ โอเค
ขอโทษ
ถ้าสำรวจดีๆนะคะอย่าให้เราเจอเขา อุ้ยแอบ โอเคนะคะถ้าเกิดรู้นี่เสียงขอโทษด้วยนะ ตัวอะไรอ่ะ ถ้าเกิดคนได้เสียงก็ต้องขอโทษด้วยนะ
จะขอโทษดีทำไมเนี่ย
ครับถ้าเกิดทุกคนได้เสียงโอ้จริงๆนะ โอเคไป
วัคซีนใช่ไหมวัคซีนป้องกันไม่ได้หรอก
โอ้ย โอเคไป ห้องนี้ผมถ้าเกิดเรานะผม ไม่แน่ใจว่าใช่ห้องนี้หรือเปล่านะแต่ว่าคล้ายๆกับน่าจะเป็นห้องนี้ที่ผมจำได้ ไปครับผมไปกันครับ โอ้ยการอัดยากเหลือเกินการจะอัดให้ทุกคนได้ดูเนี่ย โอ๊ย ไอคีย์บอร์ดอีกแล้ว ไอ sticky key เข้าใจใช่ไหม ว่าฉันไม่อยากทำแกโอ๊ย อีกแล้วทุกคนชอบแกล้งผมแน่แน่ อย่าให้ คือทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าจะให้ผมอ่ะ อันนี้น่ะแกล้งกันน่ะ ผมรู้นะว่าทุกคนจะแกล้งผม เอ้ยทุกคนแกล้งผมของจริง มันก็เกินไปนะคะทุกคน อุ้ยแอบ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  ไปฝั่งนู้นครับไปเลยครับไป โอ้โห ทุกคน ให้ตายเถอะ มันไม่ได้มีคนเดียวเลยเนี่ย โอเค โอเค โอ้ย โอ้โห มันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้วโอ้ย เริ่มได้มาแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ชอบแกล้งผมอย่างนั้นแหละ โอเค ทุกคนน่ะ อยากให้ผมเล่นนานๆใช่ไหมล่ะ หรือถ้าไม่ใช่ก็แกล้งผมน่ะใช่ไหม ว้าว ไปกันครับ คุณฮอป อยู่นี่ใช่ไหมล่ะ คุณอย่ามาแกล้ง โอ้โห มิสโบ มิสโบขอร้อง อย่าทำให้มัน ได้โปรดล้างความสะอาดที่นี่ แล้วก็ ขอสำหรับฉันนะขอบคุณมากที่ห้องขอบคุณโอ๊ย มันจะบังทำไมวะเนี่ย จากมาทอนรูทโอเคครับ มาโคตรบังเลย ไอหน้าจอเนี่ย
How did you get all the way down here?
โอ้เล่น นี่นายลงมาด้านล่างได้ไงเนี่ย มิสเตอร์ฮอป โอ้ไอทุกคน เอาละครับ หลังจากนี้เราจะเจอกับคุณนายที่ว่าเราเจอในห้องสมุดนะ
I don't know
ฉันไม่รู้แล้วว่าแกเล่นอะไรซ่อนแอบอะไรน่ะแต่แกกลับไปที่เตียงซะ
you out
แล้วถ้าเกิดฉันจับแกได้อีกรอบ แกนั้นได้อยู่ด้านล่างนะ ขอใช่ค่ะ คุณมิสเบิร์ส โอเค
Now!
เตียงตรงนี้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียงก็ขอโทษนะ ออดออดออด มาไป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  ไปเลย ไปเลย เจ้า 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 เราเจ้า โอ้เตียงเตียงเตียงเอามาก่อนก่อนไปก่อนไปก่อนก่อนไป โอเค ไปเข้านอน อ๋อ มัน เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ขอบอกไว้ก่อน ฉากนี้ ผมต้องขออนุญาต หานี่ก่อนนะ หาของให้ครบก่อนนะครับทุกคนจะไม่ได้เห็นนะครับจนกว่ามันจะจบนะครับจนกว่ามันจะได้ฉากไฟนะครับ โอเคไป ฉันกลับมาแล้ว อ่ะเผาไฟเลย เอ้ยนั่นมันอะไรกันอะ ฉากที่สี่มอลลี่
จะนอนหลับแล้ว
เอาละ เอาละเอาละ โอ้
What do those symbols mean?
นี่ มันอะไรกันเนี่ย
And why do I keep seeing them?
ฉันเห็นอะไรบาง อย่างด้วยล่ะ โอเค เราต้องไปหาแท็บนะครับ ก็คือลูกมอลลี่
Molly,
มอลลี่
you put Mr. Hop in the kitchen last night and got me in trouble.
นาย เอามิสเตอร์ฮอ ปของฉันไปวางไว้ที่
What? That
ผมจะกดอะไร
อะไรกัน
wasn't me!
ไม่ได้
ฉัน
Why would I go anywhere near Mr.
ไม่ได้เอามิสเตอร์ฮอปของเธอไป ฉันมี
Hop when I have Miss Bo?
มิสโบแล้วไม่ใช่เห รอ
You sure you weren't just sleepwalking?
นี่นายชัวร์
You know,
เผื่อตอน ที่นายนอน
maybe if you didn't act like such a princess and tried to be nice, we all might actually like you.
หลับอาจจะส ลิมซุย ฉันไม่ได้ อันนั้นหรอกอย่าทำมาเป็นอันนั้น
Ugh!
เฮ้ยไม่ไหวจริงๆ
You should go apologize.
นี่นายควรจะไปหาเขานะ ลองไปลองทักทวงเขาอะโอเค อันนี้คือห้องอะไรอะ อ๋อ ห้องนี้มีไว้ให้เราไปเอา รหัส H นะครับผม E H H E E H เราเจอ E แล้วก็ H แล้วก็ E นะครับผม
แล้วก็ R
เราสำรวจของก่อนแล้วค่อยไปหาเขาทีเดียวเลยเนาะ ดูซิว่าเราจะมีหาของอีก ไม่รู้อีกกี่อะไรอะเจอเปล่า น่าจะหาไปแล้วตรงนี้ หรือบางทีอาจจะมีแค่ E S E ก่อนก็ได้นะครับผม เอ๊ะเดี๋ยว ห้องนี้มันเป็นห้องลับอะเรายังเปิดไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าเกิดทุกคนได้เสียงขอโทษอีกรอบนึงนะ
ผมลืมดูด้านหน้า
อ๋อ ไม่ไรเดี๋ยวผมหาของสำรวจแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึง อ๋อโอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจะไม่ให้ทุกคนเห็นนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมหาตัว R เจอแล้ว โอเค เดี๋ยวไปรออีกทีนึงครับผม มอลลี่นี่เธอไปไหนเนี่ย มาดูฉากจบกัน แต่รอแป๊บนึง กำลังโหลด เอสโต วิ่งไม่ได้เลยนะเอาล่ะเราจะเจอมิสโบคนแรกครับผม มามิสโบ มา อะไรนะคุณเสือ โอเค
คุณลายทาง
เดี๋ยวเราจะไปหาคุณ mr.hop แล้วเราจะเจอกับฉาก jump scare <laughs> เล่นตั้ง10 กว่านาที
ก็
จบสักทีนะเนี่ยโอ้โหภาพนี่ยังโอ้โหยังหลอนน่ะแต่ว่าโคตรไม่ชัด
จบแล้วนะ ที่จริงมันมีเอ็กต้าอยู่ผมปลดล็อกได้แล้ว
มอลลี่ฮอกกี้ มอลลี่โฮสมอลลี่เบิร์ด มอลลี่พลัช
ถ้าเกิดเราหาตัวอักษรเอสเตอร์ได้เราก็จะได้
option มันมีให้เราเลือกภาษาแต่ผมเลือกอะไรตามใจแล้วครับ
ฮอป ฮอปลัชไปแล้วผมจะขอไม่อ่านแล้วกันนะครับ
เราไปต่อที่เอ็กตากันดีกว่าเอ็กตา เอ็กตามันจะมีเสื้อด้วยนะแต่ผมไม่รู้ว่าเสื้อหาจากไหนอะเนี่ย
หาจากตอนเหรียญตอนตัวเต็มครับ
เหรียญครับต้องหาเหรียญซึ่งเราใช้ชุดนี้อยู่แล้วแต่ผมชอบชุดนี้มากกว่า
แล้วมันไม่อยู่แถวเราด้วยนะ
ได้อะ คือตัวเกมที่รีบทำตัวเต็มมาให้รีบโผล่ไปวันที่24เร็วๆครับผมจะได้ซื้อชุดแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับมอลลี่กับเราครับมอลลี่อะมอนอาเอสเตอร์จะไปต่อได้ไหมหรือมอลลี่จะรอดไหมก็ต้องไปติดตามตอนต่อไปนะครับบ๊ายบาย